จากเรื่องของสถานการณ์น้ำพาคุณผู้ชมมาติดตามการผลักดันและขับเคลื่อนงานด้านจิตอาสาซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะซึ่งล่าสุดทางปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมกับคณะกรรมการจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างจิตสำนึกทำงานจิตอาสาเพื่อสังคมพร้อมกันนี้มีการบูรณาการการทำงานทั้งภาคของเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนร่วมกันด้วยค่ะ โดยเรื่องนี้ทางด้านของนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดนายกปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการประสานงานจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อความสุขของประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะโดยที่ประชุมขอให้ทุกหน่วยงานแต่งตั้งผู้ประสานงานหลักระดับกระทรวงและกรมเพื่อประสานการปฏิบัติงานกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานและร่วมส่งเสริมประชาชนให้มีส่วนร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาในชุมชนของตนเอง นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบกรอบการดำเนินงานสนับสนุนและส่งเสริมการขับเคลื่อนงานจิตอาสาของกระทรวงและกรมโดยจัดกิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญของชาติและวันสำคัญทางศาสนาให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงร่วมกันแก้ไขปัญหาด้านสาธารณภัยและปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวควรมีการบูรณาการร่วมกับภาคเอกชนและภาคประชาชนมาร่วมด้วยค่ะ